ดูควันนะคะที่ออกมาจาก กาพ่นนะคะ อันนี้เป็นระบบพ่นเคลือบค่ะ
และสำหรับปัญหานะคะของโคมไฟหน้ารถยนต์คันนี้ค่ะ อาจจะแตกต่างจาก2คันที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเป็นโคมไฟหน้าที่พลาสติกโคมไฟหน้ารถเนี่ยมีทั้งความเหลืองและเป็นคราบตะกันนะคะ หนาแล้วก็เยอะแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งปัญหาแบบนี้นะคะ ลักษณะของการฟื้นฟูจะใช้เป็นการขัดด้วยกระดาษทรายนะคะ แล้วถึงจะทำการพ่นเคลือบเช่นเดียวกับการแก้ปัญหาอื่นๆ เพียงแต่ว่าขั้นตอนหรือการทำงานอาจจะใช้เวลามากขึ้นค่ะ คราบตะกันหนาแบบนี้นะคะ ที่สร้างความกังวลใจให้คุณลูกค้า เมื่อเข้าโปรแกรมขัดฟื้นฟูโคมไฟหน้ารถยนต์แล้ว จะได้ผลงานนะคะ ได้ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือคราบตะกันบนพื้นผิวก็จะหายไปแล้วนะคะ และยังมีความเงาใสของพลาสติกโคมไฟหน้ารถยนต์กันด้วยค่ะ เหมือนเป็นรถคนละคันเลยนะคะ ปรับลุคของรถเนี่ยให้ดูใหม่แล้วก็ดูดีขึ้น แถมยังช่วยทำให้เรื่องของแสงสว่างนะคะ ส่องผ่านได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ และนี่คือขั้นตอนของการขัดนะคะ ด้วยกระดาษทรายน้ำค่ะ ซึ่ง งานขัดของทางร้านนะคะ จะมีการไล่เบอร์กระดาษทราย ตั้งแต่เบอร์กระดาษทรายที่หยาบไปจนถึงเบอร์กระดาษทรายที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ และจะไปต่อด้วยขั้นตอนของงานพ่นเคลือบน้ำยาค่ะ
ดูควันนะคะที่ออกมาจาก กาพ่นนะคะ อันนี้เป็นระบบพ่นเคลือบค่ะ
ซึ่งจะสังเกตได้นะคะว่าละอองสเปรย์ที่ออกมาจากกาพ่นเนี่ยนะคะ จะเป็นสเปรย์ควันนะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของการพ่นเคลือบระบบนี้ค่ะ
อันนี้ดูน้ำยาชัดๆเลยนะคะ ก็เป็นควันออกมาประมาณนี้
คราบจากตอนแรกนะคะ ที่เชื่อว่าหลายคนคงกังวลว่าถ้าฟื้นฟูโคมไฟหน้าด้วยการขัด แล้วคราบเหล่านั้นจะหายไปไหมนะคะ ก็อันนี้ค่ะ หลังจากเตรียมพื้นผิวด้วยกระดาษทรายน้ำนะคะ ด้วยวิธีการขัดของทางร้านเนี่ย คราบเหล่านั้นนะคะ ก็หายไปแล้วค่ะ ตะกันเหล่านั้นหรือว่ารอยที่บางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นรอยแบบ ในเนื้อโคมไฟอะค่ะ จริงๆแล้วคือเคสของโคมไฟคันนี้นะคะ เป็นที่พื้นผิวด้านนอกนะคะ อีกข้างหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพามาดู เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าสองข้างนะคะของคันนี้ ปัญหาที่มาลักษณะของปัญหาเนี่ยจะคล้ายๆกัน คือบางทีมีคำถามมานะคะว่าแตกลายงาฟื้นฟูด้วยฟื้นฟูโคมไฟนะคะ ด้วยวิธีการแบบนี้ แตกลายงาจะหายไปไหม คือต้องแจ้งตามนี้ค่ะคำว่าแตกลายงาของคุณลูกค้านะคะ บางท่านเนี่ยก็คือการที่มันเป็นตะกรัมอยู่ด้านหน้าค่ะ เป็นเส้นๆอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็เรียกแตกลายงาเหมือนกัน แต่สำหรับบางท่านเนี่ยก็จะเข้าใจตรงกับทางร้านว่าแตกลายงาคือการเป็นรอยนะคะ ที่เนื้อของโคมไฟพลาสติกด้านในเลยคือในเนื้อเลยอะค่ะ ตามอายุการใช้งาน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเคสนี้เราถ่ายมาเปรียบเทียบให้ดูว่าในบางเคสที่รอยเกิดอยู่ด้านบนของโคมไฟหน้ารถยนต์นะคะ เวลาขัดกระดาษทรายมาแล้วเนี่ยก็จะ ออกมาพื้นผิวประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนั่นคือการพ่นเคลือบนะคะ ขั้นตอนในการพ่นเคลือบโคมไฟหน้ารถยนต์นะคะ ต้องแจ้งตามนี้ว่าการพ่นเคลือบของเรานะคะ จะใช้เป็นแรงดันลมเดี๋ยวให้ช่างลองเป่ามา มันจะเป็นแรงดันลมนะคะ ฟังจากเสียงเนาะ ตอบคำถามนะคะว่า
เอากระดาษมา
วิธีการพ่นเคลือบนะคะพลาสติกโคมไฟหน้ารถยนต์ของทางร้านใช้เป็นระบบอะไรนะคะ นี่ค่ะ เป็นระบบของการใช้ลมนะคะ แรงดันลมในการพ่นเคลือบน้ำยาออกมาค่ะ ประมาณนี้นะคะ จะเป็นลมออกมาเลยลองหยิบดิ เป่า ประมาณนี้นะคะ คือไม่ใช้การต้มนะคะ แต่ใช้เป็นแรงดันลม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ละอองสเปรย์นะคะ ออกจาก ตัวของกาพ่นตัวนี้ค่ะ ก็จะออกไปนะคะ อยู่บนพื้นผิวของพลาสติกโคมไฟหน้า คือเคลือบอยู่หนาๆนะคะ จะเป็นลักษณะของงานพ่น เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะว่าพ่นประมาณไหน
สำหรับ ภาพที่เห็นในคลิปวิดีโอตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นผลงานค่ะของพลาสติกโคมไฟหน้ารถยนต์ค่ะ หลังจากที่ทำการเข้าโปรแกรมฟื้นฟูนะคะ ทั้งขั้นตอนของงานขัด แล้วก็ขั้นตอนของงานพ่นเคลือบโคมไฟหน้ารถยนต์เรียบร้อยแล้ว อย่างที่เห็นในคลิปข้างต้นนะคะ ส่วน ผลงานที่ได้ค่ะ จะมีทั้งความเงา ความใสนะคะ แล้วก็มีเนื้อของชั้นเคลือบค่ะ หรือว่าเนื้อของชั้นน้ำยาที่เราเคลือบทับเข้าไปอีกทีหนึ่งบนพื้นผิวของพลาสติกโคมไฟหน้ารถยนต์เนี่ยนะคะ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นค่ะ นอกจากมีความเงาและมีความใสแล้วเนี่ย ชั้นนี้เทียบเท่าได้ว่าเป็นชั้นที่ช่วยปกป้องนะคะ พลาสติกโคมไฟหน้ารถยนต์ในการใช้งานในระยะยาวค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความใสนะคะจะได้มีความติดทนติดนานนะคะ นอกจากใสจริงอย่างที่เห็นในภาพแล้ว อันนี้คือผลงานจริงๆเลยนะคะ ก็ยังได้ความใสที่นานด้วย เพราะว่าปัญหาหนึ่งของคนที่ทำการฟื้นฟูโคมไฟหน้ารถยนต์คือขัดแล้วเนี่ยจะไม่อยากมาขัดใหม่ซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่ทำการพ่นเคลือบเป็นไปได้ว่าใช้งานไม่นานก็จะกลับมาเหลืองอีก จึงต้องมีโปรแกรมสำหรับการพ่นเคลือบเข้ามาช่วยทำให้ใสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ
คันนี้นะคะหลังจากทำการพ่นเคลือบเรียบร้อยแล้วค่ะ พ่นเคลือบเนี่ยพ่นเคลือบเป็นสีรมดำนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ ก็คือเป็นใสแหละ แต่ว่ามันจะมีความรมดำอยู่เพียงแต่ข้างในโคมอะค่ะ มันมีพลาสติกสีดำเราเลยอาจจะดูด้วยการผ่านคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยสีที่แบบเขาพ่นมาค่ะ ที่อยู่บนเทปกาวกับ กระดาษหนังสือพิมพ์มันเป็นสีออกรมดำ ขอตอบคำถามนะคะ ย้ำว่าแตกลายงา ฟื้นฟูด้วยโปรแกรมพ่นเคลือบโคมไฟหน้ารถยนต์หายไหม ให้ดูงานประมาณนี้ค่ะ คือถ้าในระยะเนี้ยห่างจากตัวรถประมาณ1ก้าวนะคะ ความใสคือใสเลยสวยเลยนะคะ ยิ่งถ้าโคมไฟเหลืองๆมาเนี่ยขัดมาแล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะ อ่ะนี่ค่ะ แต่ถ้ามาดูใกล้ๆคือแบบตั้งใจส่องแล้วก็ส่องเลยนะคะ ตำแหน่งบริเวณ area เนี้ยค่ะ พื้นที่ตรงนี้จะเหลือริ้วนะคะ ซึ่งจะพยายามถ่ายให้เห็นนะ ริ้วมันอยู่ในเนื้อของโคมไฟพลาสติกค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะเหลือริ้วอย่างเงี้ย เหลืออยู่ในเนื้อถ้าเราตั้งใจส่อง นี่คือเราถ่ายในระยะที่มือถือกับตัว โคมไฟหน้าพลาสติกเนี่ยห่างกันไม่ถึงคืบนะคะ อ่ะ แต่พอถอยออกมาดูระยะสายตาแบบเนี้ย โคมดูสวยปกติไม่เห็นนะคะ ต้องไปส่องใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆแบบว่าตั้งใจส่องเนี่ย แล้วก็ต้องมีมุมเหลี่ยมในการส่องที่เห็นเป็นแบบแสงที่มันสะท้อนตัดออกมานะคะ ถึงจะเห็นว่าเป็นริ้วๆอย่างเงี้ย อยู่ในเนื้อของพลาสติกนะคะ เป็นริ้วๆ ริ้วๆ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าถอยออกมา จะไม่เห็นนะคะ ซึ่งโคมไฟแต่ละรุ่นแต่ละดวงเนี่ยมีความแตกต่างกันทั้งเรื่องของเนื้อวัสดุพลาสติกนะคะ แล้วก็รูปทรง รวมถึงค่ะดีไซน์โดยรวมนะคะของการออกแบบเรื่องของการให้แสงสว่างนะคะ ที่การให้ความร้อนของรถแต่ละรุ่นเนี่ยเวลาเปิดไฟเนี่ยออกมาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ที่บอกว่าแตกลายงานเนี่ย มันจะมีเรื่องอายุโคมกับการใช้งานเนี่ยเข้ามามีส่วนสัมพันธ์กันนะคะ กับเรื่องของงานแตกลายงาด้วย ถ้าแตกในเนื้อของวัสดุเลย การขัดทำให้สวยขึ้นดีขึ้น แต่ไม่สามารถเอาลายงาในเนื้อนะคะ ในเนื้อเนี่ยออกไปได้ แต่เคสกรณีที่เป็นตะกันอยู่ด้านหน้าค่ะ คล้ายๆแตกลายงาแต่จะอยู่บนพื้นผิวนะคะ อันนั้นเอาออกได้หมดนะคะ ก็จะเรียบเนียนใสสวยเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าอยากใช้โคมแท้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโคมไฟตัวเองเนี่ยบิ้วมา ได้ feel ประมาณนี้แล้วชื่นชอบแล้ว ก็ตัดสินใจใช้บริการพ่นเคลือบโคมไฟหน้ารถยนต์ระบบนี้ได้นะคะ อันนี้แนะนำและตอบคำถามให้สำหรับแตกลายงา ขัดพ่นเคลือบแล้วจะหายไหมค่ะ
และสำหรับราคาขัดโคมไฟหน้ารถยนต์ระบบพ่นเคลือบนะคะ มีเท่าไหร่กันบ้าง แจ้งตามนี้ค่ะสำหรับการขัดฟื้นฟูพ่นเคลือบนะคะ โคมไฟหน้ารถยนต์ที่เป็นรถญี่ปุ่นค่ะ คิดราคาพ่นเคลือบนะคะ เป็นแบบสีก็คือสีรมดำแล้วก็สีฟ้าไฮบริดอยู่ที่คู่ละ 2,000 บาทนะคะ ส่วนรถยุโรปค่ะ จะอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ ต่อคันค่ะ ก็คือซ้ายขวานะคะ นับเป็น 1 คู่ค่ะ ส่วนที่เห็นตัวอย่างอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างของงานพ่นเคลือบเป็นสีฟ้าไฮบริดนะคะ หรือว่าสีที่ออกเป็นรมฟ้านั่นเองค่ะ ส่วนราคาขัดพ่นเคลือบนะคะพ่นแบบใสแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่คู่ละ 1,500 บาท และสำหรับรถยุโรปนะคะ ก็จะอยู่ที่คู่ละ 2,000 บาทค่ะ ซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะคะ ซ้ายขวานับเป็น 1 คู่ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจเข้าใช้บริการขัดโคมไฟหน้ารถยนต์ระบบพ่นเคลือบก็สามารถติดต่อนะคะ นัดคิวได้ที่เบอร์ที่ใส่ไว้ทางด้านหน้าจอเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ